ตอนนี้ลูกทำอะไรครับ
อะไรนะ
ตอนนี้ทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังทำ ปลาลื่นธัญพืช
อันนี้เรียนออนไลน์เป็นวิชา
ศิลปะ
ศิลปะ คุณครูให้โจทย์ว่าจะต้อง ปั้น รูปอะไรก็ได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่อันเนี้ยลองซูม
ให้เป็นดินน้ำมันเพื่อส่งคุณครู
ใช่อันนี้ก็คือ
อันนี้อะไรครับ
ข้าวที่อันเนี้ยคือเรียงไว้อันเนี้ยคือข้าวสุกแล้วอันเนี้ยคือข้าวยังไม่สุก
อันนี้ล่ะ
ดอกไม้
อืม
ดูคนปั้น
อืม อันนี้ปั้นเสร็จแล้ว นี่อันนี้ฝีมือลูกเนี่ยมะละกอฝีมือลูก
ฝีมือพ่อหน่อยครับ
ครับ นี่คือผู้ช่วยคนแรก
นี่อันนี้คนปั้นดอกไม้
นี่ฝีมือดอกไม้ส่วนคนนี้ปั้นมะละกอ
อันนี้ก็เป็นข้าว
เป็นงานกลุ่มนะครับเป็นงานกลุ่ม work from home นะครับเป็นงานกลุ่ม
และอันนี้คือไส้เดือนครับ
ยังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากปั้นเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
นี่คือต้นข้าวที่
ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นทุ่งนาแล้วนะฮะ
อันนี้ทำพริกแต่เมื่อกี้ติดพื้นก็เลยเอาไม้บรรทัดแคะมาทำใหม่ แป๊บนึงนะขอปั้นก่อน
ท่านกำลังทำต้นอะไรครับ
กล้วย
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย เมื่อกี้ติดพื้น
ตอนนี้เริ่มเป็นอะไรเนี่ยออกลูกออกผลแล้ว
อันนี้พริก
พริกเหรอ
อันนี้ต้นกล้วย
เม็ดใหญ่ใส่สองเม็ด
ทุ่งนาใหญ่มากเลยต้นข้าวใหญ่มาก
อันนี้ครึ่ง
อันนี้ต้นกล้วย
อ๋อ โอเค
ต่อไปนี้เราจะทำ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วจังหวะนี้อันนี้มันตรงนี้
ไม่ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวรูปแปะ
ตรงนี้ ตรงนี้
โอเคไหนลองอธิบายตัวอย่างที่นี้ไหนตัวนั้นคืออะไร
ตรงนี้นะ มันจะไหม
ยกขึ้นดิลองยกขึ้นยกขึ้นต้องยกชันนะยก แต่ตรงนี้ ได้อะไร
เนาะไข่สามตัวนี่เรามาตรงนี้ก็ตรงนี้
เห็นแล้ว คืออะไร
อะไรพวกไหนที่แบบไหน
จริงๆคือ
ปูนา
หน้าโอเคอะไรต่อ
อันนี้ก็คือทุ่งนาอันนี้ก็คือข้าวที่สุกแล้วอันนี้คือหญ้าอันนี้คือข้าวที่ใกล้จะสุกแล้วส่วนอันนี้ก็คือเขามาเก็บมะละกอ
ตรงนะ
อันนี้ก็มาเก็บมะละกอส่วนอันนี้
อันนี้เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ไหนอธิบายให้ฟังซิว่าที่ปั้นมามันมีอะไรบ้าง
ตรงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นดอกไม้ ทุ่งนาข้าวที่สุกแล้วกับข้าวที่ใกล้จะสุกแล้วอันนี้คือวัชพืชก็คือหญ้า อันนี้เขามาเก็บมะละกออันนี้ก็มาเก็บมะละกอ อันนี้เขามาเก็บบัว ส่วนอันนี้ก็ดอกไม้อันนี้เขามาเก็บดอกไม้อันนี้ก็พริก หยวก พริกหยวกจะอันใหญ่ๆอันนี้พริกธรรมดา อันเนี้ยอาจจะคิดว่าเป็นโอ่งน้ำ เขารูปร่างเหมือนโอ่งน้ำเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยคือที่น้ำไหลลงไปใน คลองตรงเนี้ยคือบันไดทางลง แล้วก็อันนี้บันไดทางขึ้นไปตักน้ำใช่ไหมอันเนี้ยก็คือ กระเช้า อันเนี้ยก็คือเป็นกระท่อม อันเนี้ยเป็นดวงอาทิตย์อันเนี้ยคือท้องฟ้าอันเนี้ยนก เนี่ยเหมือนปูนาบินอยู่อันเนี้ยนก
อันนี้พร้อมส่งคุณครูแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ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 
อันนี้เป็นวิชาอะไรนะ
วิชา ศิลปะ ครูที่สอนก็คือครูมาละ
โอเคแล้วใช่ไหมอันนี้มั่นใจที่จะส่งคุณครูแล้วใช่ไหมไหนเอามาดูใกล้ๆที่ขยับมา
มั่นใจแล้ว
สวยงาม สวยไหมฮะ
เวอร์วังอลังเวอร์
พอใจในผลงานตัวเองไหมฮะ
พอใจ
ครับ
แต่ลองมองตรงนี้ดีๆมันเหมือนมีรอยขาดอันเนี้ยคือพริกโดนสับ พริกขาด
โอเคถ้ามั่นใจแล้วจะไปส่งคุณครูแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆ
บาย บ๊ายบาย